ฟรีตอนห้าโมงครึ่งนะคะ มีเรียนฟรีตอนห้าโมงครึ่งนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็สามารถทักไลน์นี้มาได้นะคะ แล้วบอกสมัครคลาสเรียนฟรีนะคะ ก็ปกติแล้วทุกเดือนก็จะมีคลาสฟรีแบบนี้นะคะ เป็นประจำเนาะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีอีกนะคะ ก็จะแจ้งตารางเข้าไปเรื่อยๆ ใครที่สมัครเข้ามาก็จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม แล้วก็จะก็จะแจ้งรายละเอียดในนั้นนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อทักทายให้จอยหน่อยนะคะ จะได้รู้จักกันเอาไว้นะคะ ไม่ได้อยู่ประเทศไทยก็พิมพ์ได้นะคะ <laughs> เออ คือจะเห็นแบบมี เอฟ ซี เราหลายๆ หลายๆคนนะคะ ที่แบบว่าไม่ใช่คนไทยเนอะอ่ะ ที่แบบเออมาคอยคอมเมนต์ มาคอยแบบว่าส่งหัวจงหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ก็ไม่ใช่คนไทยอยู่นะคะ <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้ใครเป็นคนไทยนะคะ พิมพ์มาคุยกันได้เนอะวันนี้นะคะจะจะมาให้เคล็ดลับนะคะ การทำคลิปลง YouTube นะคะ ให้ได้เงินนะ ใครอยากรู้แล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าวันนี้ ถ้าหากว่าเราอะค่ะ รู้วิธีการหรือว่าสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอไปลง YouTube ได้นะคะ มันจะทำให้เราสามารถมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะ ก่อนอื่นเราจะถามก่อนว่ามีใครบ้างในที่นี้นะคะ ที่รู้ว่า YouTube เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ใครรู้นะคะ พิมพ์รู้ให้จอยหน่อยนะคะ ใครรู้พิมพ์รู้ให้จอยหน่อยนะคะ เข้ามากันเยอะจะได้แบบเอ้ยชื่นใจหน่อยนะคะเอาพิมพ์พิมพ์คุยกันหน่อย ใครรู้กดหนึ่งก็ได้อะใครรู้ว่าจริงๆแล้ววันนี้ YouTube นะคะ สามารถเป็นช่องทางรายได้ได้กดหนึ่งมาหน่อย กดหนึ่งมาหน่อยนะคะ ขอกดหนึ่งหน่อยนะ ระหว่างที่ที่รอนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ ขออนุญาตแบบเช็คเช็คก่อนนะคะ มีใครอยู่แถวๆนี้บ้างเนอะ <laughs> คุยกันด้วยได้ไหม อย่าให้เหงานะคะ อย่าให้คุยคนเดียวนะคะ ใครไม่รู้อ่ะ หรือว่าใครไม่รู้นะคะ กดสองมาหน่อย ใครไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนะคะเฟซเอ้ย YouTube เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ กดสองมาให้จอยหน่อย กดสองมาหน่อยนะคะ มีปะมีปะคะ มีปะคะ อ่ะ วันนี้นะคะจะจะมาบอกว่าจอยเองนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างรายได้นะคะ จาก YouTube นะคะ มีช่อง YouTube แล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้ด้วย เพราะฉะนั้นจอยอยากที่จะเอาเรื่องนี้มาแชร์กับทุกคน เพราะว่าบางคนค่ะไม่ได้สะดวกหรือว่าไม่ชอบขาย ไม่อยากเป็นแม่ค้า ไม่อยากขาย ไม่อยากเป็นครู แต่จะทำอะไรได้อีกที่วันนี้เราจะใช้ออนไลน์นะคะ ให้เป็นประโยชน์อ่ะใครอยากรู้แล้วนะคะ ช่วยรัวรัวหัวใจมาให้ก็ได้อะมีไหมขอหัวใจสักหน่อยนะคะ รัวหัวใจมาให้สักหน่อยนะคะ มีปะ <laughs> ขอหัวใจรัวๆมาให้หน่อยนะ ถ้าไม่พิมพ์นะคะ กดซองขอบคุณค่ะ คุณวาสนา โอ้โห ดีใจนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก็ใครเข้ามานะคะ ก็พิมพ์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 คุยกันนะ จะได้รู้จักกันเอาไว้นะคะอ่ะอย่างคุณวาสนานี่เคยทำออนไลน์มาก่อนไหมคะ คือหมายความว่าอ่ะเราทำคลิปไหม เราเคยทำคลิปไหม เราเคยออกหน้ากล้องไหม เราเคยไลฟ์สดไหม เคยปะ ถ้าเคยกดหนึ่งไม่เคยกดสองอ่ะเอาง่ายๆจะได้บ้างพิมพ์ถ้าเกิดว่าเคยเคยค่ะครูจอยกดหนึ่งอ่ะไม่เคยกดศูนย์ดีกว่าถ้าไม่เคยกดศูนย์ถ้าเคยกดหนึ่งอ่ะใครบ้างใครอยู่แถวๆนี้บ้างคะ เคยทำคลิปไหมเคยทำคลิปไหมเนาะไม่ว่าจะลงช่องทางอะไรก็แล้วแต่เนาะอาจจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี อะไรก็ได้ถ้าเคยทำคลิปนะคะกดกดหนึ่งถ้าบอกว่าไม่เคยทำเลยมือใหม่กิ๊กกิ๊กกดศูนย์อ่ะคุณวัฒนาบอกกดศูนย์มือใหม่กิ๊กกิ๊กใช่ไหมแถวนี้มีมือใหม่กิ๊กกิ๊กเยอะไหมคะ <laughs> คุณแสงทองสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วแชร์ให้จอยนิดนึงนะช่วยแชร์นิดนึงวันนี้บอกเลยว่าเนื้อหาที่จอยจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะมาบอกกับทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถไม่ใช่จะบอกว่ามันดีอย่างเดียวแต่ว่ามันสามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีรายได้จากออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรที่เรารู้สึกอึดอัดกับตัวเองนะคะศูนย์คุณสุวรรณกดศูนย์ขอบคุณค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะก่อนอื่นจะขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมเพราะจะรู้สึกว่าหลายๆหลายๆคนในที่นี้นะคะที่ ก็ยังไม่ได้รู้จักจอยเท่าไหร่ใช่ปะใช่ไหมคะยังไม่รู้จักกันใช่ไหมคะอ่ะขอแนะนำตัวสั้นๆนิดนึงนะคะครูจอย Business Expert สอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์นะคะจอยเป็นคนที่สอนออนไลน์นะคะมากว่ามาสามปีแล้วนะคะเป็นครูออนไลน์แล้วก็เป็นคนที่สามารถสร้างรายได้นะคะจากการเป็นครูออนไลน์เนี่ยทะลุล้านไปแล้วแล้วจอยก็มีนักเรียนมากมายนะคะที่เขาสามารถที่จะเรียนกับจอยแล้วก็เกิดผลลัพธ์ค่ะสร้างผลลัพธ์สร้างรายได้หลักล้านหลักแสนหลายๆคนเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จอยสอนในออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนให้คุณมีเงินจากออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนหรือว่าถ้าใครยิ่งอยู่ในธุรกิจโค้ชครูนะคะอันนี้จอยจะเน้นมากการเป็นโค้ชครูแต่วันนี้นะคะจอยก็เห็นปัญหานะ แบบไหนอ่ะอ่ะแบบไหนอ่ะลองฟังดูนะคะลองฟังดูนะคะอะไรนะ แค่เราสองคนแสงไฟส่องทางโอเคอ่ะโอเคจอยเชื่อว่าวันนี้นะคะมีหลายๆคนที่เป็นมือใหม่มากๆในออนไลน์จริงปะจริงปะคุณเคยเห็นอาชีพแบบไหนในออนไลน์บ้างคะเป็นแม่ค้าใช่ปะอ่ะใครเคยเห็นแม่ค้าเยอะแม่ค้าเยอะกดหนึ่งอ่ะใครเคยแบบว่าเอ้ยเข้าออนไลน์ต้องเป็นแม่ค้ากดหนึ่งให้จอยหน่อย กดหนึ่งมารัวรัวหนึ่งมาหรือว่าวันนี้นะคะคุณเข้ามาในออนไลน์ค่ะคุณเห็นสิ่งที่สองค่ะคือคนแบบจอยเนี่ยเป็นครู เป็นครูออนไลน์กดสองอ่ะเป็นครูออนไลน์กดสองอ่ะหนึ่งหนึ่งคุณวัฒนากดหนึ่งนะคะสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก กดหนึ่งกดหนึ่งอ่ะใครเคยเห็นหนึ่งแม่ค้าหนึ่งรวมมาหน่อยหนึ่งแม่ค้าเยอะมากแล้วสองเคยเห็นไหมอาชีพแบบจอยค่ะเป็นครู จอยเป็นครูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจอยไม่ได้ขายอะไรคือหมายความว่าไม่ได้ขายสินค้าอะไรนะคะขายสิ่งเดียวคือขายความรู้นะคะขายความรู้เนี่ยแหละขายคอร์สนะคะกดสองใครเคยเห็นแบบจอยกดสองหรือคุณรู้ไหมว่า Facebook เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิด YouTube ก็สร้างเงินนะคะใครรู้ว่า YouTube ก็สร้างเงินนะคะกดสาม และคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว YouTube เนี่ย สามารถสร้างเงินเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนให้กับคุณได้ในเวลาหลักเดือน จริงๆนะ คือที่จอยพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรอ่ะอย่างโค้ชจอยนะคะใครรู้จักโอป้าอีสานบ้างนะคะ โค้ชโอป้าอีสานเนี่ยเป็นโค้ชแล้วจอยก็เป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียน mentor นักเรียน private นะคะเรียกว่า platinum เนี่ย โค้ชของจอยเนี่ยสามารถได้เงินจาก YouTube นะคะเดือนหนึ่งอ่ะหลักหมื่น up นะคะไม่ใช่หมื่นเดียวด้วยนะคือแล้วแต่เนอะแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากัน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น อืม จากคลิปที่ลงใน YouTube หรือว่าวันนี้ค่ะจอยว่าคุณต้องรู้จักอะเก๋ไก่สไลเดอร์อะใครรู้จักยูทูบเบอร์คนไหนบ้างนะคะลองพิมพ์ให้จอยหน่อยใคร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 เล่น YouTube ใครเคยดูคลิปใน YouTube แล้วรู้จักยูทูบเบอร์คนไหนบ้างนะคะลองพิมพ์ให้จอยหน่อย คุณรู้ใช่ป่ะว่าหลายๆคนค่ะได้เงินจาก YouTube เนี่ย หลายล้านเลยแบบรวยแบบมหาศาลหลักล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้จักชื่อใครบ้าง ใครรู้จักใครบ้างบี้เดอะสกาอ่ะใครใครอยู่วงการไหนคะใครอยู่วงการไหนอ่ะพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มานะคะคุยกันมานะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะจะบอกแล้วนะว่า จะจะบอกแล้วนะว่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณอะค่ะเป็นมือใหม่ ปกติแล้วอะจอยเนี่ยจะสอนคนให้ออกกล้อง ปกติแล้วจะจะสอนคนน่ะให้เป็นครูนะคะให้สร้างตัวตนด้วยการออกกล้อง แต่ว่าพอจอยสอนไปเนี่ยมันมีนักเรียนหลายๆคนค่ะที่บางครั้งจอยก็เข้าใจว่า เขาเขาไม่ใช่สายออกกล้องจริงๆคือหมายความว่ามันมันดูยากเกินไปสำหรับเขาที่จะมาออกกล้องที่จะมาพูดที่จะเอาหน้ามามาอยู่หน้ากล้องมาไลฟ์สดมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ใครคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้มั่งคะว่าการออกกล้องเนี่ยมันไม่ใช่ฉันเลยมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันยากจังเลยอะไรเงี้ยนะมีไหม พิมพ์พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยว่าฉันเองเนี่ยแหละฉันเองเนี่ยแหละฉันนะคะฉันเนี่ยแหละที่ว่าการออกกล้องมันไม่ใช่อ่ะจะให้มานั่งพูดแบบครูจอยอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะไม่ไหวอ่ะไม่ได้อ่ะอายเพื่อนอายเพื่อนอายฝูงหรือพูดไม่ได้ไม่ไม่กล้าพูดไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งอ่ะมีใครไหมอ่ะถ้ามีพิมพ์มาว่ามาหน่อยว่าฉันนะคะฉันเองฉันเองนะคะฉันเองที่เป็นแบบนั้นนะคะทีนี้พอจอยเห็นนักเรียนเราหลายคนที่เป็นแบบนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะไม่ได้ลงมือทำสักทีนึงเนาะมันก็แบบลีลีรอรออ่ะแต่จอยอ่ะใจร้อนไอ้ครูคนนี้ค่ะมันใจร้อนอยากให้นักเรียนอ่ะได้เงิน คือจะอยากให้ทุกคนนะคะมีผลลัพธ์ จอยก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยจอยสอนเรื่องนี้ดีกว่าสอนเรื่องการแบบ ทำเงินโดยที่ไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องเพราะว่าจริงๆจอยเองนะ จอยเองอ่ะจะทำทุกอย่างทุกช่องทาง จอยมีทั้งคลิปที่ออกกล้องและไม่ออกกล้อง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราแบบรู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะออกกล้องจริงๆอะค่ะ ก็เลยสอนในเรื่องเกี่ยวกับ การทำคลิปที่ไม่ต้องออกกล้อง เออ ฉันเองค่ะ <laughs> เยี่ยมมาก สุดยอด สุดยอด ดีมากค่ะ ที่รู้จักตัวเองเนาะ ถ้าวันนี้เรารู้จักตัวเองนะคะ อะไรจะง่ายไปหมด หนึ่งคือ รู้จัก ยอมรับ และตัดสินใจค่ะ รู้จักคือรู้ว่า เฮ้ย เราเป็นแบบนี้นะ ยอมรับ ไม่ต้องต่อต้านตัวเองนะคะ ไม่ต้องต่อต้าน ไม่ต้องด่า ไม่ต้องเกลียดตัวเองค่ะ และตัดสินใจลองหาวิธีดูค่ะว่า ถ้าเราเป็นแบบนี้ มันมีทางไหนไหมที่เราจะ เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่น เราอยากได้เงินมากขึ้นในออนไลน์ เราอยากมีช่องทางรายได้มากขึ้นในออนไลน์ แต่เราไม่ชอบออกกล้อง งั้นฉันทำยังไงดีล่ะ แล้วพอเรารู้แล้วว่า เออ ควรทำแบบนี้ค่ะ สิ่งต่อไปคือตัดสินใจที่จะทำมันจริงจังค่ะ เพราะจะบอกก่อนว่า บอกก่อนนะว่า คนที่เขาได้เงินเยอะๆจาก YouTube เขาไม่ได้ทำแค่คลิปเดียว ครั้งเดียวแล้วเขาได้เลย แต่มันต้องใช้เวลาค่ะ มันต้องอาศัยสิ่งแรกที่จอยบอกเมื่อกี้ก่อนคืออาศัยการตัดสินใจของคุณก่อน ถ้าคุณตัดสินใจได้ว่า เฮ้ย ฉันจะทำว่ะ ฉันรู้แล้วว่าถ้าฉันทำจริงๆแล้วมันจะได้ ฉันจะทำ เหมือนกับที่จอยทำอ่ะ จะรู้ว่าการทำออนไลน์ การเป็นครูออนไลน์ มันได้เงินจริงๆ จอยก็ทำค่ะ แล้วจะรู้ว่าการทำคลิปลง YouTube มันได้เงินจริงๆ จอยก็ทำค่ะ วันนี้จะมีคลิปนะคะ ในช่อง YouTube ของจอยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คลิป หนึ่งพันห้าร้อย คลิป ลองไปดูนะคะ ชื่อช่องนี้เลย สอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์นะคะ สอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ ครูจอย Business Expert เนี่ย ใน YouTube อ่ะ มี หนึ่งพันห้าร้อย คลิป ที่จะทำมาตลอด จริงๆ YouTube อ่ะจะทำมาประมาณสักจริงจังอ่ะ ประมาณสักประมาณปีถึงสองปีที่จอยเพิ่งจะจริงจังกับ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ จอยสามารถเปิดสร้างรายได้จากคลิปนั้นได้แล้วทั้งหมดนั้นได้แล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกๆวินาทีที่เดินไปแบบเนี้ย ทุกๆวินาทีค่ะ เงินไหลเข้าค่ะ จากคลิปใน YouTube เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาดูคลิป YouTube ของจอยอะอย่างเช่นจะบอกว่าเพื่อนๆคะทุกคนคะกดเข้าไปในช่อง YouTube ของจอยนะ สอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นคลิปเป็นพันเลยอะคุณลองไปดูสิว่าคลิปที่จอยทำให้มันเป็นความรู้ทั้งหมดนั้นน่ะ มันตอบโจทย์อะไรคุณได้บ้าง มันช่วยอะไรคุณได้บ้าง วันนี้ถ้าคุณอยากมีความรู้มากขึ้น คุณก็แค่ไปหาความรู้ซึ่งมันมีฟรีๆเยอะมากในออนไลน์ โดยเฉพาะในช่องของจอยอ่ะ คุณก็ไปนั่งไล่ฟังเลยค่ะ ความรู้ทั้งเรื่องการตลาด การสร้างตัวตนในออนไลน์ การทำคลิป การพูด การไลฟ์ มีหมดทุกอย่างเลยในนั้น แรงบันดาลใจอะไรมีหมด แค่เนี้ย พอคุณเข้าไปดูค่ะ เวลาที่คุณดูคลิปของจอย เงินไหลเข้าบัญชีของจอยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่อย่างที่จอยบอกว่า โลกใบนี้มันความสำเร็จมันไม่ได้ได้มาง่ายๆ มันเป็นไปได้ยากที่คุณจะทำคลิปสองคลิปแล้วคุณจะได้เงิน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ใคร get เรื่องนี้พิมพ์ get ให้จอยหน่อย ใคร get แล้วว่ามันต้องมันต้องเหมือนกับเราปลูกต้นไม้หรือว่าหว่านเมล็ดพันธุ์ค่ะ คุณปลูกมันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วถึงเวลาวันหนึ่งคุณจะได้รับผลผลิต มันจะออกดอกออกผลให้คุณเก็บเกี่ยวนะคะอ่ะ ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่า ก่อนจะไปดูกันนะว่าทำคลิปแบบไหนนะ คุณต้องรู้ก่อนว่ามันต้องทำยังไงอ่ะ มันถึงจะได้รายได้นะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่ไปถึงเปิดช่องลงคลิปแล้วได้ตังค์เลย ไม่ใช่นะคะ YouTube เขาจะมี อ่า เรียกว่าอะไรมีกฎเกณฑ์อ่ะ คือมันจะมีกฎเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ มีกฎเกณฑ์ว่า ใครที่จะสามารถเปิดสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอได้บ้างนะคะ และกฎข้อที่หนึ่งก็คือ ช่องของคุณนะ ช่อง YouTube ของคุณนะคะ จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปก่อน ถามว่าเยอะไหม ก็จริงๆ หนึ่งพัน ไม่ได้เยอะนะ หนึ่งพัน เนี่ย ถ้าคุณทำเอาจริงเอาจังมันไม่นานค่ะ ยกเว้นว่าคุณจะไม่ทำแค่นั้นเอง คือหลายๆครั้งที่จอยเห็นว่ามันคนทำไม่ได้ ก็แค่เขาไม่ได้ทำจริงจัง แต่ถ้าวันนี้อย่างที่จอยบอกว่าคุณตัดสินใจเว้ยว่าเฮ้ยแม่งหลังชนฝาแล้วว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่าอยากได้เงินเพิ่มอ่ะ คุณอย่าลีลาค่ะ คุณทำเลย อย่าลีลาให้มันมากนัก มันมีวิธีอยู่ แล้วจอยก็บอกวิธีคุณได้นะคะ หรือถ้าคุณอยากเรียนลึกๆนะคะจอยก็มีคลาสออนไลน์สายอายกล้อง ใครอยากเรียนละเอียดเกี่ยวกับการทำคลิปแบบไม่ต้องออกกล้องนะคะ กดที่ลิงก์ มีลิงก์ขึ้นไหม มีลิงก์ขึ้นไหมไม่รู้อะนั่นแหละอะถ้ามีก็กดเข้าไปนะ <laughs> ถ้าไม่มีลองไปดูหน้าเพจก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไลฟ์จบแล้วลองไปดูหน้าเพจนะคะ มันจะมีลงไว้ให้ อ่ะ มาต่อ อันดับแรกผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก่อนนะคะ อันดับสองต้องมีการดูดูคลิปของเราอะค่ะ ในในช่องของเราอะ สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปี หมายความว่าในหนึ่งปีเขาจะนับเวลาย้อนไปหนึ่งปีค่ะ ถ้าหากมีคนดูคลิปเราถึง สี่พัน ชั่วโมงเมื่อไหร่ คุณเปิดสร้างรายได้ได้เลย คุณเปิดสร้างรายได้ได้เลย รายได้จากคลิปมาจากไหน อ่ะ อันนี้มาบอกรายละเอียดให้ฟังก่อน คร่าวๆก่อนเนอะ รายได้จากคลิปมาจากโฆษณานะคะ ใครเคยดูคลิปใน YouTube แล้วเห็นโฆษณาขึ้นมาบ้าง อ่ะ ใครเคยพิมพ์เคย ใครเคยพิมพ์เคยหรือกดหนึ่งก็ได้ อ่ะ ใครเคยพิมพ์เคยหรือกดหนึ่งก็ได้ เวลาคุณดู YouTube บางทีแบบเฮ้ยโฆษณาอะไรมันมาบ่อยจังอ่ามีใครเคยบ่นแบบนี้มั้งอ่ะโฆษณาอีกแล้วเอาโฆษณาอีกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นช่องหรือว่าเรื่องราวที่คุณอยากรู้อ่ะคุณก็ดูถูกปะคุณก็อ่ะโอเคข้ามโฆษณาไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ถามว่ารายได้ของเจ้าของช่องอ่ะก็มาจากโฆษณาตรงนี้แหละ ถ้าสมมุติวันไหนค่ะคุณไม่ได้กดข้ามโฆษณา เขาก็จะได้ค่าโฆษณาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกดข้ามเขาก็อาจจะได้เขาก็ได้แหละแต่ก็จะอาจจะได้แบบในเรทที่น้อยลงนะคะอาจจะได้ในเรทที่น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากสนับสนุนนะคะคนผลิตคลิปก็ดูโฆษณาให้เขานิดนึงก็ได้ <laughs> แต่บางทีจะก็จะก็เข้าใจอยู่ว่ามันก็บางครั้งมันมันเยอะเกินไปก็รำคาญแต่ว่าจริงๆเจ้าของช่องสามารถตั้งได้ค่ะว่าเขาจะให้โฆษณาขึ้นมาตอนไหนขึ้นมากี่ครั้งอะไรเงี้ยในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งวิดีโอหนึ่งคลิปเนาะอย่างถ้าเป็นช่องของจอยเนี่ยจอยก็จะไม่ได้ให้มันขึ้นบ่อยเกินไปค่ะจอยก็จะไปตั้งสมมุติว่าถ้าเป็นคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงจอยก็จะตั้งแบบอาจจะมาทุกสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยมีโฆษณาอันนึงเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้แหละค่ะมันคือรายได้นะคะของช่อง ของเราโอเคป่ะรายได้ของเราค่ะอันนี้คือที่มาของรายได้จาก YouTube ทีเนี้ยจริงๆแล้วนะคะ ถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหครู สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน คนใครจะมาดูวะใครคิดบ้าง ใครคิดแบบนี้พิมพ์คิดมา <laughs> ใครคิดแบบนี้พิมพ์คิดมาคือจริงๆไม่แปลกเลยนะที่คุณจะคิดอ่ะเพราะว่าตอนแรกๆจอยก็คิดเหมือนกันค่ะ จริงๆจอยเป็นคนที่ทำ YouTube จอยมีช่อง YouTube มาตั้งแต่ปีสองพันแปด นับถึงวันนี้กี่กี่กี่ปีแล้วปีสองพันแปด สิบ สิบกว่าปีใช่ป่ะ เออแต่จอยไม่ได้ทำไงเพราะว่าจะคิดแบบเนี้ย ทั้งที่จริงๆเมื่อก่อนนี้นะเมื่อก่อนนี้นะ มันไม่ถึง สี่พัน ด้วยกฎเกณฑ์อะกฎเกณฑ์เขาอะไม่ใช่ สี่พัน ชั่วโมงด้วยรู้สึกจะพันเดียวอะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าโห ใครจะมาดูวะนั่งคุมนั่งคำนวณเลยนะจอยเนี่ยนั่งคำนวณเลยนะว่าสี่ หนึ่งพันชั่วโมงนี่มันกี่นาทีโอ้หกหมื่นนาทีตาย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 ใครจะมาดูฉันคะ <laughs> เออหกหมื่นนาทีใครจะมาดูความเป็นไปได้มันลอยขึ้นมาเต็มไปหมดไว้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้สุดท้ายค่ะก็ไม่ได้ทำ ใช่ไม่ใช่อะไรที่เราคิดไปก่อนแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเราก็จะไม่ทำค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าหืม เออไม่ทำแต่เอาวันนี้พอเรามองถึงความเป็นไปได้อะ แค่ปีกว่าๆจะก็เปิดสร้างรายได้แล้วแล้วไม่ใช่พันชั่วโมงด้วยแต่สี่พันชั่วโมงกฎเกณฑ์มันปรับนะคะมันปรับเมื่อก่อนที่จอยบอกว่าปีสองพันแปดที่จอยทำมันรู้สึกมันจะพันเดียวถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยแต่ไม่ถึง สี่พัน พอมาช่วงหลังมันปรับขึ้นเป็น สี่พัน ชั่วโมงแต่เราทำได้ไง พอเราทำแล้วมันก็คือทำได้ แต่ไอ้แค่ไอ้แค่เราเริ่มต้นคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันก็ไม่ได้เริ่มต้นแล้วในที่สุดมันก็จะเป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองพิมพ์มาหน่อยว่ามันเป็นไปได้ ถ้าฉันทำอ่ะมันเป็นไปได้ คุณรู้เปล่าว่าบางคนใช้เวลาเร็วมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้อยากจะรู้จักพี่คนหนึ่งนะคะ ชื่อครูออน ครูออนสอนประกัน ครูออนใช้เวลาแค่หลักเดือนน่ะ สามหรือสี่เดือนเท่านั้น ในการเปิดสร้างรายได้ YouTube สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน คนเนี่ย ครูออนใช้เวลาแค่ สามสี่ เดือนเอง เพราะอะไร เพราะเขาทำคลิปที่มันที่คนสนใจ พี่ออนเขาสอนเรื่องประกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นคลิปที่เขาทำมันเกี่ยวกับเรื่องประกัน เรื่องโควิดอะที่มันอยู่ในความสนใจอะบริษัทประกันนู่นนี่นั่น บริษัทประกันปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนที่เป็นคนส่วนใหญ่เป็นแมสในประเทศเนี้ยให้ความสนใจ เพราะฉะนั้น พอเราทำคลิปแบบนี้นี่จะให้คีย์ที่หนึ่งแล้วนะ ถ้าคุณทำคลิปที่เป็นแมสเป็นกระแส คนส่วนใหญ่กำลังให้ความสนใจ มันจะเร็วมาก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  เร็วมากค่ะ ครูออนใช้เวลา สามสี่ เดือนเท่านั้น สำหรับ สี่พัน คนและ สี่พัน ชั่วโมง เร็วมากจริงๆ พี่ออนไม่อยู่ เรียกพี่ออนมาหน่อย <laughs> ครูออนคะ มาเป็นหลักฐานให้หน่อย ครูออนใช้เวลาเร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นเราแค่รู้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนขายประกัน เขาเขาเป็นเขาไม่ใช่คนขายประกันจะเรียกว่าเขาเป็นโบรกเกอร์นะคะ เขาเป็นโบรกเกอร์ อ่า เป็นเขาทำเกี่ยวกับบริษัทประกัน เพราะฉะนั้นเขาออกมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับประกันโควิด คืนเงินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ คนก็ดูเยอะมาก เขาลงคลิปหนึ่งคลิป คนดูเป็นพันแล้วค่ะ คนดูเป็นพันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเริ่มเห็นยังว่า เริ่มเห็นทางออกยังว่า เริ่มมองเห็นยังว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเว้ย เฮ้ย <laughs> มันไม่ได้แบบ เฮ้อ ครูจอย สี่พัน ชั่วโมง เออ กี่ชั่ว สี่พัน ชั่วโมง กี่นาที เอ้ย ไม่ต้องไปคิดมันหรอก ไม่ต้องไปคิดมันหรอกว่า สี่พัน ชั่วโมงมันกี่นาที คุณรู้ป่ะ บาง บางคลิปนะ บางคลิปอะ จอยลงแค่เป็นช็อตอะ รู้จักช็อตป่ะ YouTube นะคะ เขาจะมีคลิปสั้น อ่า มีใครเป็น เป็นคนที่ชอบเล่น YouTube ดู YouTube มั่งพิมพ์มีให้จอยหน่อย ใครเคยเล่น YouTube คะ ใครเคยดูคลิป YouTube พิมพ์มีให้จอยหน่อย มีค่ะ อ่ะ มีไหม มีไหม ใครดูคลิป YouTube มีปะคะ มีปะคะ <laughs> เอาเสียงไปแล้วค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะ YouTube เขาจะมีแบบเป็นคลิปสั้นเนาะเพราะว่าเขาก็ทำออกมาแข่งกับ TikTok แข่งกับ Reel อะไรเงี้ยเหมือนกันเขาก็จะมีแพทอันที่เป็นคลิปสั้นนะคะคลิปสั้นที่ไม่เกินหนึ่งนาทีคุณรู้ไหมว่าคลิปบางคลิปที่จอยลงเป็นช็อตไปอ่ะคลิปสั้นเนี่ย มีคนดูแบบเยอะมากหลายพันคน ห้าพัน หกพัน เนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะหรอกก็ประมาณหนึ่ง มันก็ได้ชั่วโมงมาแล้วนะคะแบบเป็นสิบชั่วโมงเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิบชั่วโมงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเว้ย เวลา สี่พัน ชั่วโมงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าสมมติว่าคุณทำคลิปแบบคลิปละสิบนาทีแล้วมีคนดูคุณหมื่นคนมันก็คือแสนนาทีแล้วนะคะ มันก็คือแสนนาทีแล้วนะคะแสนนาทีกี่ชั่วโมงคะคุณหารให้หน่อยใครหารให้หน่อยแสนนาทีกี่ชั่วโมงหารให้หน่อยหารหกสิบนะคะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ว่าสิ่งแรกค่ะ ถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube แบบเร็วๆก่อนเร่งด่วนก่อนเร่งด่วนก่อนนะให้ข้อหนึ่งเร่งด่วนก่อนนะ ทำเรื่องที่คนกำลังให้ความสนใจค่ะอย่างเช่นอ่ะทุกคนคะวันนี้อะไรเป็นกระแสบ้างพิมพ์บอกจอยหน่อย วันนี้โลกกำลังสนใจหรือว่าคนในประเทศเราก็ได้กำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่คะมีไหมมีไหมใครรู้บ้าง คือจอยน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยดูข่าว <laughs> ขออภัยด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูข่าวไม่ตามข่าวอะไรเลยแต่ช่วงนี้เห็นอันนึงนะคะที่ที่มันมันเลื่อนเจอบ่อยมากนั่นคือข่าวของข่าวของน้องนายใช่ไหมกับกับแฟนชื่ออะไรอ่ะ เออไม่รู้อ่ะคือไม่ค่อยได้ดูแล้วไม่ค่อยรู้จักดาราด้วยใบเฟิร์นไหมใบเฟิร์นไหมคะใช่ปะ ใช่ปะคะอ่ะพิมพ์บอกหน่อย คนกำลังสนใจเรื่องนี้ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ หรือมีอะไรอีกคะมีอะไรอีก มีเรื่องอะไรอีกคะที่วันนี้คนให้ความสนใจเรื่องโควิดสายพันธุ์ใหม่สนใจไหมหรือว่าไม่สนใจแล้วหรือว่าช่างหัวมันช่างหัวมันชินแล้ว <laughs> มีอะไรอ่ะเออแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอะอยู่ในแวดวงของตัวเองอย่างเช่นสมมุติคุณเป็นคนเล่นพระอ่ะเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะชอบพระเครื่องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนักเลงพระป่ะเขาเรียกนักเลงพระป่ะสมมุตินะสมมุตินะสมมุติคุณเป็นนักเลงพระเนี่ยคุณจะรู้ว่าช่วงเนี้ย พระอะไรที่กำลังเป็นกระแสกำลังอินคนกำลังตามหาอย่างเงี้ยค่ะเออหรือว่าคุณอยู่ในสายขนมเออใครใครมีใครเป็นสายชอบทำขนมทำเบเกอรี่มีไหมคะมีป่ะมีป่ะมีพิมพ์มีมาหน่อยหรือว่าคุณชอบทำอะไร แล้วในแวดวงของคุณน่ะในวงการบันเทิงของคุณน่ะเขาทำอะไรกันอยู่อย่างมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจอยเป็นคนขายขนมค่ะจะจะไม่ได้ขายขนมเดียวจะทำขนมขายจะทำเบเกอรี่ขายอยู่ห้าหกปีเลยล่ะ อืมทำนานเลยล่ะช่วงนั้นน่ะเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับการทำขนมแล้วมันก็จะมีเมนูนั้นเมนูนี้เมนูนู้นแบบมาเต็มไปหมดเลย แล้วตลอดตลอดช่วงที่ทำอ่ะมันก็จะมีเป็นช่วงๆว่าเฮ้ยช่วงนี้เขาฮิตชีสเค้กกันเว้ยเออช่วงนี้เขาฮิตเครปเครปเครปอ่ะใครชอบกินอะไรคะเขาเขาฮิตเครปอ่ะเครปเค้กนะคะเครปเค้กชีสเค้กนิวยอร์กชีสเค้กหรือชิฟฟ่อนหรืออะไรเงี้ยอ่ะ อ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตเค้กมะพร้าวมากเค้กมะพร้าวเค้กกล้วยหอมอ่ะประมาณนี้ทีเนี้ยค่ะพอเรารู้ว่าในวงการบันเทิงของเราเนี่ยเขากำลังแบบให้ความสนใจอะไรนะคะแล้วเราแล้วเราก็มีความรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วอ่ะเราไปทำคลิปอ่าสอนทำขนมอ่าสอนทำเค้กมะพร้าวอ่าสอนทำชีสเค้กอย่างช่วงนั้นที่จอยทำขนมอยู่อ่ะที่จอยแบบเป็นคนทำขนมขายอยู่อ่ะ มันจะมีอยู่คนนึงนะคะพิมมี่หรือเปล่านะที่เขาแบบเขาเปิดคลาสนะคะสอนทำชีสเค้กอย่างเดียวเลยแล้วแบบคนเรียนกับเขาเยอะมาก คือเขาสามารถทำคลิปคลิปเดียวอะ แล้วคน